โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการทำยาวนนะครับ ยาวนมีอะไรบ้าง ก็ จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย การที่เราอยากรู้ว่ายาวนมีอะไรบ้าง แล้วก็เราควรทำอะไรหรือว่า ไม่ควรทำอะไร เราเข้ามาที่แปรธาตุนะครับ BDOcodex นะครับ แปรธาตุนะคลิกเข้ามาสำหรับใครที่เป็นสมาชิกหรือว่ายังไม่ได้สมัครสมาชิกก็ สมัครก็ดีนะครับ แนะนำเพราะว่ามันจะมีให้เรากด favorite ได้นะครับ อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะเรื่องสมาชิกกว่าผมจะสมัครได้นี่ก็ค่อนข้างนาน คือสมัครอะไม่เท่าไหร่ login มันต้องไป login ที่หน้านู้นนะครับ วุ่นวายนะครับ ทีนี้พอเรามาที่แปรธาตุเนาะ ให้เราเลือกแสดงทั้งหมด 200 นะครับ มันจะได้แบบแสดงเยอะๆหน่อยเพราะว่า ของค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็พิมพ์ค้นหา Elixir นะครับ อันนี้คือยาวนนะครับมีขวด สามเหลี่ยมขวดเหลี่ยมๆเนี่ย ครับ อันนี้คือยาวนนะครับ จะมีค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มันจะมีบางยาที่มันทับกัน แต่ว่านี้ผมไม่ขอพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับยาที่ทับแล้วก็ไม่ทับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ test ขนาดนั้นนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่ายาที่ควรทำเนี่ย เราจะเลือกอะไรกันบ้างนะครับ เราก็ มาไล่ดูตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะมีบ้าคลั่งทองคำช่วงชิง ทีเนี้ย สำหรับวิธีการดูให้เราเอาเมาส์ไปชี้ข้างหลังนะครับ มันจะบอกว่า ยาชนิดเนี่ยผลการใช้งานมันคืออะไรนะครับ อันนี้ก็ บ้าคลั่งจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีกับพลังป้องกัน ให้ดูที่ขวดสีฟ้านะครับ เพราะว่าเราจะใช้ เป็นขวดสีฟ้าขึ้นไปนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาเลือกก่อนว่า เราอยากทำยาอะไรกันบ้างนะครับในการ ที่ดูนะครับว่ายามันเพิ่มอะไรนะครับ เราติ๊กถูกไว้สำหรับใครที่ login นะครับ ถ้าใครไม่ได้ login เราอาจจะต้องจดชื่อไว้นิดนึงนะครับ บ้าคลั่งก็จะบวกพลังโจมตี แล้วก็มันจะบวกพลังโจมตีเยอะที่สุดแต่มันจะลดพลังป้องกันเรานะครับ ตามชื่อสายบ้าคลั่งนะครับ ก็จะมีช่วงชิงฟื้นฟู HP ขณะ critical มันจะมีเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ผมจะพูดคร่าวๆนะ อธิบายทั้งหมดมันน่าจะยาวนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องลองไปเลือกดูนะครับ ว่าใครอยากทำอะไร อันนี้ผมเลื่อนให้ดูคร่าวๆเนาะ ให้ผมติ๊กถูกดีกว่า น่าจะง่ายกว่า อันนี้น้ำยาทั้ง มันจะมียาบางอย่าง อย่างเช่นตีมนุษย์ตีล่างเนี่ย เราฟาร์มมอนเราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ อย่างกิฟฟอนเนี่ย กิฟฟอนไว้ตี 310 นะครับ ไอพวกเผ่าคามานะครับ ส่วนอาร์อินไว้ฟาร์มออกนะครับ ก็ได้ตังค์เยอะเหมือนกัน ทีนี้มาดูยาที่ผมทำไว้นะครับ คือยาบน damage เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ขวดนะครับ ก็จะมีค่าความเสียหาย critical ค่าความเสียหายโจมตีด้านหลังนะครับ แล้วก็เพิกเฉยป้องกันขณะคีกับเพิกเฉยป้องกันขณะโจมตีด้านหลัง อันนี้คือ 4 ขวดนะครับ แล้วก็จะมีบ้าคลั่งเป็นขวดที่ 5 นะครับ ส่วน บ้าคลั่งเนี่ยมันจะลดพลังป้องกันเราทั้งหมด 8 นะครับ อาจจะทำให้เราบางเสี่ยงเจมแตกนะครับ เราจะสามารถเลือกใช้เป็นความโกรธที่ไม่สิ้นสุดได้นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 8 นะครับ ก็จะน้อยกว่าบ้าคลั่งนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันทับกันนะครับ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นยาวนประเภทโจมตีนะครับที่ใช้ แล้วก็ถ้าฟาร์มออกหรือว่าฟาร์ม 310 ก็จะมีเพิ่มมาคือตีเผาก็จะเป็นกิฟฟอนหรือว่าอาอินนะครับ มาดูถึงยาประเภทลดความเสียหายกันบ้าง ยา DP ก็จะมีพลังป้องกันเหล็กนะครับ เพิ่มพลังชีวิตที่แข็งแกร่งนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็ความตั้งใจนะครับ ก็จะลดความเสียหาย monster ทั้งหมด 10% นะครับ ทีนี้เรามี damage มีป้องกันแล้วเนาะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะเป็นยาประเภทยาเสริมกดไม่กดก็ได้นะครับ ก็จะมียมทูตนะครับ แล้วก็จะมียมทูตกับช่วงชิงนะครับ โดยยมทูตเนี่ยจะดูดเลือด 3 ทุกครั้งที่โจมตีนะครับ แต่ว่าช่วงชิงเนี่ยจะดูดเลือดเมื่อเรา critical นะครับ แต่ดูดเลือดถึง 5สำหรับใครที่คริ 100% สามารถกดแค่ช่วงชิงได้นะครับ ก็ถ้าดูดเลือดไม่พอกลัว gem แตกเราก็ค่อยกดยมทูตเพิ่มไปนะครับ อันนี้คือเพิ่มพละกำลังนะครับ ก็คือแรงกายแล้วก็จดจ่อนะครับ ก็คือความแม่นยำสำหรับบางที่อย่างเช่น 310 หรือว่า Hex e r v i a ที่ต้องใช้แม่นเยอะๆ ก็กดจดจ่อเพิ่มไปนะครับ ครับ แล้วก็จะมีอีก 2 ขวดนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือต้านทานนะครับจะเป็นต้านทานเหนียวเหรอชื่อแปลกๆโอเค เป็นต้านทานเหนียวนะครับ ก็จะต้านทานพวก stun พวกอะไรสำหรับฟาร์ม 310เนี่ยต้องใช้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ทำเพราะว่ามันใช้ยางไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทำลายล้าง ตัวนี้ทำค่อนข้างที่จะยากนะครับ เป็นค่าความเสียหายพิเศษทั้งหมด 2 อันนี้ก็เป็นประเภท AP นะครับ แต่ทำค่อนข้างยากเพราะว่าที่ตัวยางไม้เนี่ยมันขุดได้ยากมาก มันมีทั้งหมด 2 โหนดนะครับ ขุดค่อนข้างยากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นสรุปให้เนาะว่า ยาประเภท AP DP แล้วก็เสริมเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างนะครับ จบกันเรื่องของประเภทยาวนแล้วเนาะ ทีนี้ของเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับ เริ่มจากการที่เราต้องทำพวกเลือดไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหาเลือด เลือดประเภทต่างๆนะครับ เลือดทั้งหมดเนี่ยใช้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อสูร ทรราชตัวตลกคนบาปนักปราชญ์ บางตัวมีขายสามารถซื้อได้นะครับ ล่องรอยโลกล่องรอยโหดเหี้ยมล่องรอยอันนี้เป็น โครงให้ความมืดนะครับ อันนี้หาง่ายนะครับ มีขายตลอด เปลวไฟมีขายนะครับ ไอ้พวกที่เป็นร่องรอยเนี่ย จะค่อนข้างขาดตลาดไปพีหรือว่าขุดโหนดไว้ได้นะครับ กิ่งไม้ตัวนี้ก็ ค่อนข้างขาดตลาดเหมือนกัน ส่วนเลือดอื่นๆเนี่ยพีไว้ได้ตลอดนะครับ ใครที่ขาดอะไร หลังจากทำเลือดทุกชนิดเสร็จนะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเรา จะทำไว้ขนาดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวมันยากง่ายต่างกันนะครับ ทีนี้ เรามาที่น้ำมันก็จะใช้หลายชนิดเหมือนกัน อันนี้มันฟื้นฟูเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไปดูมันดูข้างบน ลุ่มหลงกับหูเหวลึกเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ จะใช้ช่วงข้างบนเนี่ยหมดเลยนะครับ มันจะใช้เลือด นะครับ เลือดที่เราทำไว้เมื่อกี้แหละ แต่ว่าสิ่งที่มันหายากขึ้นมา สำหรับการทำน้ำมันนะครับ ก็คือผลไม้ทั้งหมดเนี่ย 5 ชนิดเนี่ยได้จากการลงอาโทโยรุเอเวียนะครับ หรือว่า พีไว้ในตลาดหรือว่าไปเพาะปลูกนะครับ อันนี้จะอาจจะไม่ลงลึกเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าใครที่ลงอาโทอยู่แล้วเนี่ย จะได้ผลไม้พวกนี้มาอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำน้ำมันกับเลือดเสร็จเนาะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า มีหลายๆอย่างที่มันใช้น้ำมัน แต่ว่าก็มียา บางชนิดที่ไม่ใช้น้ำมันเหมือนกันนะครับ เราก็เน้นทำยาที่เราทำได้ตุนไว้เยอะๆก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปทำยาเริ่มไล่หาวัตถุดิบ สำหรับยาที่เราขาดนะครับ อาจจะวุ่นวายนิดนึงสำหรับใครทำช่วงแรกๆนะครับ ส่วนใครที่ทำยากิฟฟอนไว้ตี 310นะครับเล็บเท้ากิฟฟอน หาได้จาก2ที่นะครับ 1 คือการไปยิงกิฟฟอนนะครับที่ป่าแอสนะครับ 2 คือไปตีพวกกิฟฟอนที่ทุ่งหญ้านาบันก็แค่ตีแล้วก็วิ่งเป็นลูปไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปเอ้ย ต้องตีแล้วฟอกหนังนะครับ ขออภัยน่าจะจำผิด ทำการตีแล้วฟอกหนังกิฟฟอนที่ทุ่งหญ้านาบันนะครับ อันนี้สำหรับเผ่าใครมาไหนดูว่ามีอะไรยากอีกไหม เห็ดทัฟเฟิลนะครับ เห็ดทัฟเฟิลจะเป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งที่เราไม่สามารถเพาะปลูกได้ เราต้องไปเก็บเกี่ยวเท่านั้นนะครับ วิธีการหาเห็ดนะครับ มันก็จะมีจุดบอกนะครับ ผมจะไม่ไปวิ่งหาให้ดูเพราะว่าตัวนี้ผมจะทำคลิปพิเศษสำหรับการหาเห็ดให้สำหรับ Subscribe ในTwitch นะครับ ผมจะไม่วิ่งหาให้ดูนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะ มีการให้ sub only ด้วยวะเพราะว่าผมยังไม่มีอะไรแจก sub เลย <laughs> ก็ด้วยจริงๆนะครับ ก็เราสามารถมาดูในเว็บได้นะครับ มันก็จะมีจุดใหญ่ๆ จุดไหนที่แบบว่าเนี่ยเห็ดเยอะๆนะครับ เนี่ย เราก็มาดูนะครับ อันนี้มีทั้งหมด4นะครับ อันไหนที่มันวิ่งแล้วคุ้มนะครับ ลองมาดูกันนี่เห็นไหม อันที่มันวิ่งแล้วคุ้มนะครับ โอเคผมจะไม่ทำให้ดูนะไปดูเองเบอ โอเคนะครับสำหรับเห็ดทัฟเฟิลก็มี 2 อย่างที่ยากที่สุดก็คือเห็ดทัฟเฟิลกับ เล็บเท้ากริฟฟอนนะครับทีนี้เราจะมาดูเห็ดอื่นๆนะครับว่าหาได้จากไหนบ้างนะครับโอเคนะครับทีนี้สำหรับเห็ด4ชนิดเนี่ยสำหรับใครไม่อยากไปกดเก็บเกี่ยวนะครับเราสามารถเอามาเพาะปลูกได้นะครับเป็นเห็ด4ชนิดที่ ไม่มีขายในคาเฟออนนะครับ ก็จะมีเห็ดโบราณนะครับ เห็ดลวงตานะครับแล้วก็เห็ดยักษ์นะครับ อันนี้เห็ดฝีนะครับสำหรับเรื่องการเพาะปลูกเดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะครับไม่งั้นคลิปนี้จะ ยาวเกินไปนะครับทีนี้ เราไปดูที่คาเฟออนนะครับว่ามีเห็ด อะไรขายบ้างนะครับ ตัวอยู่ไหนเอ่ย โอเคนะครับเมื่อกี้ผม ลืมพูดเกี่ยวกับว่าเส้นใยเห็ดเมื่อกี้มันหามาได้จากที่ไหนนะครับผมพีในตลาดนะครับเราสามารถพิมพ์หาเส้นใยเห็ดได้เลยนะครับมันก็จะมี เห็ดอะไรบ้างนะ <laughs> เห็ดโบราณเห็ดลวงตานะครับให้เราพีไว้นะครับแต่ถ้าเราพีไม่ได้เฮ้ยเห็ดยักษ์มีขาย 3 ชิ้นนะครับ เราก็ไปขยายพันธุ์ให้มันเต็มแปลงผักนะครับ แล้วก็ สำหรับเห็ดชนิดไหนที่เราพีมานานแล้วมันไม่ได้จริงๆเราก็ไปเก็บเกี่ยวจนกว่ามันจะได้เส้นใยนะครับ มันจะเริ่มจากการได้เส้นใยที่เป็นเส้นใยธรรมดาเป็นระดับสีขาวนะครับเราก็เพาะปลูกมาเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้เป็น สีน้ำเงินนะครับหรือสีฟ้านะครับ ทีนี้สำหรับเห็ดอื่นๆนะครับที่ไม่ได้มาจากการเพาะปลูกเราก็มาที่คลังคาร์บิออนนะครับมันอยู่ข้างๆนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะมีเห็ดขายอยู่ข้างๆคลังเลยคือสะดวกสบายมากนะครับก็จะมีอย่างรูลูกศรแคะ ท้องฟ้าเสือวิญญาณจักรพรรดิจักรพรรดิใช้ว่าจักรพรรดิไม่น่าใช้นะครับเราก็มาดูว่า เห็ดไหนที่มีขาย เห็ดที่ไม่มีขายก็เห็ดตามที่ผมปลูกเลยนะครับจะได้ไม่ต้องงงนะครับ ทีนี้ กลับมาที่หน้าเว็บนิดนึง สำหรับทำไมเราต้องเพาะปลูกเป็นถึงระดับสีฟ้าสีฟ้ามันคือระดับอะไรวะ <laughs> ชั้นหนึ่งนะครับทำไมเราต้องเพาะปลูกเป็นระดับชั้นหนึ่งนะครับ มูลค่าของการนำมาแปรธาตุเนี่ยมันมีเขียนบอกอยู่นะครับถ้า มูลค่า1ก็คือใช้1ต่อ1นะครับสมมุติว่า เห็ดเนี่ย เห็ดตัวนี้ใช้5เราต้องใช้เห็ดลวงตาถึง5นะครับแต่ทีนี้ ระดับชั้น1เนี่ย มันมีมูลค่าถึง216นะครับเราใช้เพียงแค่1ในการแปรธาตุตัวนี้ผมอาจจะไม่ confirm 100% นะครับว่า216เนี่ยมันสามารถทำบิสอีท่าไหนที่มันใช้ให้คุ้มค่ากว่านี้ได้ไหมแต่ว่า ผมใช้ในการแปรธาตุ1ต่อ1นะครับเนี่ย1ต่อ1ปกติมันต้องใช้5ต่อ1ใช่ปะผมใช้ระดับสูงในการแปรธาตุ1ต่อ1สำหรับวันนี้คือตัวอย่างนะครับว่าตอนนั้นผมซื้อเห็ดยักษ์หรือว่าผมไปเก็บเห็ดยักษ์มาอะไรยังไงเนี่ยมันใช้ทั้งหมด4นะครับผมก็เลยมา test ว่าเห็ดชั้น1เนี่ยมันใช้1ได้นะครับผมก็เลยปลูกเห็ดยักษ์แทนนะครับ แต่ทีเนี้ยไอเรื่องการเพาะปลูกเนี่ยผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าระดับ เห็ดสีเขียวกับเห็ดสีฟ้าเนี่ยมันน่าจะใช้1 ต่อ 1 เหมือนกัน แต่เห็ดสีเขียวเวลาเพาะปลูกมันได้เยอะกว่าเห็ดสีฟ้าไหมสำหรับใครที่เป็นเซียนเพาะปลูกหรือว่าใครที่ไปทดลองเพาะปลูกตัวเนี้ยรบกวนมา คอมเมนต์แนะนำผมหน่อยแล้วกันเนาะ ว่าเราปลูกสีเขียวระดับสีเขียวคุ้มกว่าระดับสีฟ้าไหมในการเอามาแปรธาตุเป็นไอพวก elixir เนี่ยเห็นไหมมันใช้1 ต่อ 1 เหมือนกันนะครับจากที่ผม test มา อันนี้ก็คือตัวอย่างคร่าวๆสำหรับการ ปลูกเห็ดมาแปรธาตุนะครับแล้วก็ซื้อเห็ดที่ไหนนะครับอันนี้น่าจะครบแล้วเนาะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการขุด node กันบ้างดีกว่าขุด node เนี่ยหลักๆมันจะมีร่องรอยกับยางไม้นะครับ ไอ้พวกกิ่งไม้เก่าแก่เปลือกไม้เนี่ยมันพีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับใครที่ เอาชัวร์ก็ไปขุด node เพิ่มได้นะครับมันจะมีกิ่งไม้ใบไม้ตอไม้ เปลือกไม้โอเคทีนี้เรามาดูกันที่ อันที่มันง่ายก่อนเนาะกิ่งไม้ ตัวเนี้ย node ได้ขุดมันเยอะมาก โอเคเว็บ Codex น่าจะ bug อีกแล้วครับถ้างั้นเราไปที่เว็บหนึ่งนะครับเว็บสำรองเป็น BDO Realistic นะครับ ตัวเนี้ยมันจะค้นหา ค่อนข้างยากนิดนึงเนื่องจากมันไม่มี auto complete นะครับแต่ว่าเราดูคร่าวๆได้นะครับนี่ มันก็จะมีกิ่งไม้พวกออกบวชแต่ว่าทีเนี้ยเราต้องมาเดา ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงนะครับ มันไม่โชว์แบบ location อะไรให้เราเลยนะครับ เราก็ต้องมาเดาว่ากิ่งไม้ตัวเนี้ยมันอยู่แถวไหนนะครับเปิด node ให้ครบนะครับ มันก็จะมีโซนเนี่ยนะโซนไฮเดลนะครับเวเลียคาปิออนนะครับ ขุดง่ายนะครับเอาอันที่ใกล้ๆนะครับ ใบไม้นะครับ นี่เห็นไหมใบไม้ก็จะมีอยู่เวเลียคาปิออนนะครับ แล้วก็ เปลือกไม้ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ2 node นะครับส่วน node อื่นมันอยู่นู่น ประเทศแห่งรุ่งอรุณนะครับขุดได้เหมือนกัน อันนี้เป็น node ใหม่ มันมีเปลือกไม้ใบไม้กิ่งไม้แล้วเนาะทีนี้ก็จะเป็นประเภทพวกตอไม้นะครับ นี้เราต่อ node ไปที่เดียวเลยเห็นไหมต่อ node ไปข้างๆกันเลยนะครับก็จะได้ตอไม้สีแดงนะครับแล้วก็ อันนี้ตอไม้สีเลือดขออภัยอันนี้ตอไม้สีแดงนะครับ อันนี้ก็ใช้ทำยาวนหมดเลย ตัวนี้ แล้วแต่ว่าใครจะต่อไม่ต่อนะครับเอเวเลียผมไม่ได้ต่อนะครับ ผมจะต่อที่มันแบบเป็นทางเดียวกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ หลังจากนั้นเรามาขุดยางไม้นะครับ ซึ่งยางไม้เนี่ย เราต้องไปดูว่า ยาวนเราใช้ยางไม้อะไรบ้างนะครับ birch ขาวใช้ นะครับ fir ใช้ fir อาจจะขุดแค่ node เดียวได้ซีด้าใช้นะครับ ต้นสนไปขุดประเทศรุ่งอรุณก็ได้นะครับมันจะต่อ node ง่ายนะครับ นี่ ต้นสนมันจะมีประเทศรุ่งอรุณเยอะนะครับ ยางไม้เมเปิลเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าจำเป็นไหมแต่ว่ามันขุดโหนดเดียวกับเปลือกไม้นะครับนี่ต้นแอดใช้นะครับ ซีด้าขาวจำไม่ได้เหมือนกัน อาคาเซียเหมือนจะไม่ใช้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย ซีด้าหิมะเนี่ยขุดก็ได้ไม่ขุดก็ได้เพราะว่ามันเป็น ความเสียหายพิเศษ 2% แต่เป็นความเสียหายทั้งหมดนะครับแล้วก็ ร่องรอยนะครับ อาจจะต่อเยอะนิดนึงสำหรับใครที่อยากทำยาเองนะครับโลกนะอธิษฐานโหดเหี้ยม สวรรค์โลกนะใช้หมดเลยนะครับร่องรอยพยายามขุดให้ได้ทุกโหนด ในจุดนี้นะครับส่วนบาเลนเซียเนี่ยก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่แล้วก็ประเทศแห่งรุ่งอรุณเนี่ย ก็มีร่องรอยเหมือนกันนะครับไปขุดไว้นะครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็นโหนด gem อยู่แล้ว นะ ไอ้พวกโหนดที่ขุดได้ร่องรอยเนี่ยมันคือขุดได้ gem อยู่แล้วเราต้องขุดอยู่แล้วนะครับส่วนโหนดเนี้ยโหนดแถม ก็ขุดก็ได้นะครับแต่ผมขุดหมดเลยนะครับที่มันขึ้นมาตรงนี้เพราะมันใช้ไม่ค่อยพอนะครับยางไม้กับร่องรอยเนี่ยขาดตลอด ทีนี้ก็ น่าจะหมดแล้วของที่ใช้ทำยาวน นะครับหลักๆมันจะขาดผลไม้ยางไม้ร่องรอยนะครับโอเคนะครับก็พูดถึงเรื่องวัตถุดิบกันไป แทบจะหมดแล้วเนาะทีนี้เราจะมาพูดถึงการเขย่ายาวนเวลาเราทำยาวนมาเนี่ย เราจะได้2แบบนะครับได้เป็นสีเขียวกับสีฟ้านะครับผมแนะนำให้เขย่าให้เป็นสีฟ้านะครับก็สำหรับวิธีการเขย่านะครับให้กด แปรธาตุอย่างง่ายนะครับเขย่าตัวนี้เป็นขวดสีฟ้าก่อนนะครับจะใช้ น้ำยาสีฟ้านะครับ สำหรับหลักๆเนี่ยเราสามารถเขย่าแค่นี้ได้นะครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างกินเวลานะครับ เราก็เลยต้องซื้อตัวนี้เพิ่มมาซึ่ง มันทำให้เราต้องเพิ่มเงินมาอีกนะครับ ในการเขย่า ตัวนี้ก็คือเอาไว้จาก1ให้เป็น10นะครับให้ปกติเราเขย่า ตัวนี้กับตัวนี้มันจะได้ทีละ1นะครับเราก็ใช้ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ใช้ตลอดเลยเขย่าให้มันเป็น10ทีนี้เราได้ ยมทูตมาทั้งหมด30ใช่ปะเราก็มาเขย่ากับจริงๆมันใช้แค่20นะผมจำผิดเหมือนเดิมครับเขย่าจากตัวเนี้ยตัวนี้มันเป็น8นาทีใช่ไหมครับตัวเนี้ยค่อนข้างดีการเขย่าเป็นปาร์ตี้เนี่ยมันสุ่มได้ 1-2 ขวดนะครับซึ่งเวลาเนี่ย มันจะจาก8เป็น15คือมันเป็น2เท่าอยู่แล้วนะครับคือปกติมันเป็น2เท่าอยู่แล้วแต่การเขย่ามาเป็นปาร์ตี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้ คูณ2ไปอีกถ้าอย่างเงี้ยคือเท่าทุนนะครับแต่ถ้ามันได้มา20ก็คือได้กำไรก็คือได้มาคูณ2สำหรับ3ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นนักขายวัตถุดิบนะครับ ซื้อได้ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมขวดละหมื่นเลย เนี่ยเห็นไหม 100M หมื่นขวดก็ลองพิจารณากันดูว่าใครอยากเขย่าแบบไหนเนี่ย ทำให้เป็นสีฟ้าก็งบขวดละ 50,000 นะครับก็แพงหมดเลยในการอัพขั้น สำหรับใครที่ไป list รายการหน้าเว็บมาแล้วเนาะว่า เราใช้ยาอะไรบ้างครับ ทีนี้ มันจะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะลดการทำยาวนเราเป็นอย่างมาก คือเรามาซื้อในตลาด บางอย่างเนี่ย มันมีขาย คือเราไม่จำเป็นต้องทำทุกชนิด เราลองมาพีดูก่อนก็ได้ว่า อันไหนมันซื้อได้ หรือว่าอันไหนมันซื้อไม่ได้เนี่ย อย่างลดความเสียหายมอนเนี่ย มีขายนะครับ เราก็ไม่ได้จำเป็นต้องทำทุกชนิดเสมอไป แต่ว่าผม อยากได้เวลแปรธาตุผมทำหมดเลยนะครับ นี่จดจ่อนะครับ แม่นยำมีขาย ก็ลองมาดูนะครับ ยาที่แบบว่าตัวเองจะทำเนี่ย แต่ส่วนใหญ่สีฟ้าเนี่ยจะไม่ค่อยมีขายนะ แต่ทำไมรอบนี้มีขาย เฮ้ย เผ่าอาอินมีขายนะครับ ลองคำนวณเงินคำนวณอะไรกันดูเนาะว่าแบบไหนมันคุ้มกว่ากันนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปก็ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ยังติดตามกันมาจนทุกวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ